The Voice นะครับเนื่องจากว่าปีนี้เขาก็เชิญให้เราเป็นFriend of the Voice นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เลี้ยงหมา นะครับ แล้วก็ตั้งแต่เราเลี้ยงหมาเราก็เริ่มรู้จักและเข้าใจหมา นะครับ ว่าเวลามันจริงๆหมาต้องการเพียงสิ่งเดียวก็คือต้องการความรัก มันเหมือนมันทำงานของมันอยู่นะครับ เหมือนมันทำงานของมันอยู่ก็คือจริงๆหมาเนี่ยผมจะบอกว่านิดนึงทั้งหมาทั้งแมวอะนะอันนี้แมวไม่รู้เพราะว่าผมเลี้ยงกับหมา แต่ถ้าเป็นหมาเนี่ยผมคิดว่าหมาเขาต้องการสิ่งเดียวคือขอให้เจ้าของรักทำอะไรก็ได้ขอให้เจ้าของรักเขานะครับ เพราะฉะนั้นอันมันคือสิ่งของมีค่าที่สุดของเขานะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ย Friends of the Voice ก็คืออยากให้ทุกคนมอบความรักให้กับหมาบ้าง พยายามเข้าใจเขาบ้างนะครับเขาไม่ได้แบบมา กัดหรือดุหรืออะไรใดๆเขาตะเกียกตะกายเวลาเจ้าของกลับบ้านเนี่ย เพราะว่าเขาดีใจที่พวกคุณกลับมาหาเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แค่แบบอยากจะบอกว่าคิดถึงนะคิดถึงนะคิดถึงนะคิดถึงจังเลย <laughs> อะไรอย่างงี้ <laughs> นึกออกไหมเท่านั้นเองนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ จริง ๆ แล้วมันมีหมาแบบนี้เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นหมาจรหมาที่ถูกทิ้ง หรือบางทีเคยมีเจ้าของอยู่เคยได้รับความรักอยู่แต่วันหนึ่งเจ้าของแบบ ไม่ชอบเขาซะละเบื่อเขาซะละหรือว่าย้ายบ้านหรืออะไรใดๆก็เอาเขาไปทิ้งเขาทิ้งความรักกับเขาไปอะไรอย่างเงี้ยก็ลองนึกภาพถ้าเป็นเรานะครับเนาะแบบอยู่ดีๆ แล้วก็กลายเป็น คน แบบเขาเรียกว่าไร้บ้านอะไร้บ้านแบบมันจะเหงาขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า จริงๆมูลนิธินี้มีขึ้นมาเพราะว่าอยากจะให้ทุกคน โอเคก็มาช่วยแหละ จริงๆแล้วถ้าเจอหมาที่เป็นหมาจรหรือที่ถูกทอดทิ้งเขาก็โอเคเอามาดูแลก่อน ต้องบอกว่าเอามาดูแล หลังจากดูแลเสร็จแล้วเราก็จะพยายามหาบ้านนะครับ โครงงานของเขาก็คือพยายามจะให้หยุดการซื้อนะครับ คือเราไม่ไปนั่งมาซื้อแค่อยากมีหมา หยุดการซื้อแล้วก็ไป adopt มาจากที่ The Voice ได้ อันนี้ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้อย่างเงี้ยดีนะครับ นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าโอเค เราไม่อยากจะ adopt หมาไม่อยากจะ อะไรเลยก็มันมีค่ารักษาพยาบาลให้กับหมาที่หมาจรนะเนาะหมาแบบหมายากไร้อ่ะถึงบอกว่าหมายากไร้ นอกจากนั้นก็ยังมีแบบว่าอีกหลาย ๆ แห่งหลาย ๆ ที่ที่เขามีเขาเรียกอะไรเขาดูแลหมาจรเหล่านี้อยู่ซึ่งมันเยอะมากทีนี้ทาง The Voice เนี่ยก็มีหน้าที่เอาอาหารเนี่ยไปเราคัดเลือกของเรามาแล้วก็เอาไปให้ทางนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสนใจ เราแบบไม่มันได้หลายทางถ้ามาที่ The Voice นะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองติดต่อเข้ามาว่าเราสนใจอยากจะช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกของเราแบบไหนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ ผมคิดว่าจริงๆแล้วตรงนี้เขาต้องการเพียงความรักเขาต้องการเพียงให้คนดูแลสนใจเขาอยู่ไม่นานหรอกครับแป๊บเดียวเนาะประมาณสัก15 ปีเขาก็ไปแล้ว นะจริงๆในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย สามารถดูแลเขาตั้งแต่เกิดจนตายได้4 ครั้งอ่ะ4 รอบ <laughs> ถูกไหมเราอยู่สัก60เนี่ย เขาอยู่สัก4 รอบอ่ะสามารถเลี้ยงเขาได้4 ตัวตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก เขาอยู่แค่10 กว่าปีครับให้ความรักความอบอุ่นเขาเถอะเขาจะได้ไม่ไป เอาคือจริงๆแล้วถ้าเรายิ่งกำจัดหมาจรด้วยการรับไปเลี้ยงด้วยการ adopt นะมันจะลดลงที่ต้นเหตุเลยเนาะเพราะว่าเขาจะไม่ไปผสมกันมั่วซั่วเนาะนะฮะอันนี้ก็อยากจะให้ติดตามผลงานของ The Voice กันแล้วกันนะครับ
ขอเรื่องนึงเป็นคุณปู่เนาะ
ครับ เป็นคุณปู่แล้วตั้งแต่ลูกเป็นหมานะครับผมก็ไม่ใช่ เป็นปู่แล้ว ปีนี้คิดว่าก็ถือว่าโชคดีมีหลายๆอย่างนะเอาเขาที่เขาแต่งงานมาจริงๆแล้วตอนที่เขายังเป็นแฟนกันแล้วพยายามลุ้นเขาแต่งงานเนาะเพราะว่า เราก็อยากได้หลานก็บอกเขาเลยแต่งงานได้แล้วพ่ออยากอุ้มหลานแต่เขาแต่งมาแล้ว4 ปี ปีแรกๆเราก็ลุ้นอยู่นะแต่ตอนนี้เราก็เลิกลุ้นไปแล้วปรากฏว่าเขามีก็ดีใจครับดีใจมากแล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีนะเขาก็สามารถจะตรวจเลือดจริงๆเขาตรวจเลือดเพื่อดูโครโมโซมดูอะไรอย่างนี้นะว่าเด็กสมบูรณ์ไหมแข็งแรงไหมมีปัญหาอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่าเขาบอกเพศได้ด้วยหมอก็บอกมาเลย ปรากฏว่าเป็นหลานสาว ดีใจหนักเข้าไปอีก
เพราะว่าเราอยากได้แล้ว
มัดแล้ว ผมพี่น้องผู้ชายเยอะผมพี่น้องผู้ชายเยอะมันก็มีผู้หญิงเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้เรียบร้อยเลย
เนี่ยของเมียที่เขามาบอกเรา
วิธีที่เขามาบอกโอ้โห
น้ำตาไหล
คือจริงๆต้องบอกว่าปลื้มใจตั้งแต่ตอนเขามาบอกว่าท้องแล้วนะเดี๋ยว2 ขีดตอนแรกก็เอาไปดู2 ขีดเรายังแบบ2 ขีดเป็นโควิดเหรอ
ยังได้มุกนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ยังรู้สึกว่าเป็นโควิดเหรอเพราะมันยังอยู่ในช่วงอยู่ไงมันยังมีอยู่มันยังมีระบาดอยู่เป็นโควิดเหรออ๋อไม่ใช่เอ๊ะแต่ไอ้แท่งกับโควิดกับไอ้แท่งนี้มันคนละอย่างนี่หว่า โอเคก็เลยรู้ว่าท้องดีใจฮะ ดีใจหนึ่งกระทอกแล้วไอ้กระทอกสองเลยว่าเป็นหลานสาวจริงๆก็เป็นหลานสาวที่ดีใจประมาณว่า ถ้าถามนะเปอร์เซ็นต์น้อยกว่านิดนึงเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าที่บอกว่าเขา มีท้องนิดนึงเพราะว่าอันนี้เราหลานชายก็ได้หลานสาวก็ได้ไงใช่ไหม
ตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างคะเรามีการบอกต้องลูกไหม
โอ้ยผมไม่ต้องเลยผมเตรียมตัวตั้งชื่อตั้งหานักบุญเลยเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ๋อถูกตอนนี้ไปดูไปอีเกียแล้วไปหาดูแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ยเราบอกอย่า built-in เพราะว่าเฮ้ยแบบเด็กมันต้องแต่งกันที่มันโตไปเรื่อยๆเรื่องผมไม่เห่อะหรอกไม่เห่อะ
แต่ว่าไปอีกเยอะ
ไม่เห่อะแต่อีเกียแล้วไปอีเกียแล้วไปดูแล้ว นี่เหลือหลายนี่ผมจะมีชื่อนะ
เออ มีชื่อเหรอ
มีชื่อแล้วพ่อแม่เขาเห่อะกับเราพ่อแม่เขาตอนเราตั้งไว้ไงเราตั้งชื่อไว้ของเราแต่ว่าเขาก็มีชื่อของเขาแล้วก็โอเคเราก็ไม่บอกเราชื่อของเราเป็นอะไรเราก็ใช้ชื่อของเขา
มีแบบว่าไม่มีทะเลาะกันใช่ไหมไม่มีทะเลาะกันเรื่องแย่งชื่อไม่มี
เรื่องแย่งชื่อบ้าไม่ไปทะเลาะกันรู้ได้ไงไม่มีทะเลาะเรื่องแย่งชื่อไม่มี เดี๋ยวเขาไม่ให้เราเลี้ยง
อ๋อ
มาเราทำตัวเป็นปรปักษ์
แต่เมื่อเตรียมอุ้มแน่นอน
เตรียมอุ้มอย่างเดียวเลยเตรียมอุ้มอย่างเดียวเลยเตรียมที่เธอเตรียมซ้อมที่ซ้อมอะไรไว้เรียบร้อยเลย
ให้เราขอรับขวัญคุณโตขอรับขวัญ
อ๋อ ทำไม อะไร
ยังไงดีขอรับขวัญ
แล้วขวัญอะไรอ่ะ
หลานไง
ทำไม
ต้องเป็นยังไงไหมทองอะไรยังไงไหม
ช่วงนี้ก็ขอให้ช่วงกันยาเนี่ยขออย่างเดียวขอให้ทองลง ช่วงนี้ทองขึ้นเหลือเกิน ทำไมบอกกูมีหลานทองขึ้นจังวะอะไรแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่าไหร่เราก็สู้มีทองอยู่แล้ว ต้องให้อยู่แล้ว แต่เรื่องเส้นต้องไม่ใหญ่มากเพราะเดี๋ยวหลานขยับขยับลำบาก
หนัก ตอนนี้ก็คืออยู่ช่วงมากี่เดือนแล้วคะ
ฮะ
อยู่ประมาณกี่เดือนแล้วตอนนี้น้องเป้ากี่เดือนแล้ว
อะไรนะ น่าจะสามละ3 เดือนละ3 เดือนแต่ตอนนี้นับไปหลังมากนะ
นับหลังคือเราลาคลอด
เขาบอก รอเวลาก็รอเดือนกันยาเนี่ย สิ้นกันยาเนี่ยหมอเขานับเลยอยู่นี้เขานับเลยเขาเข้าธรรมชาตินะ แต่จริงเขาคงนับมาแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าเราไม่สนใจ ตอนนี้เขาบอก
เขาบอกว่าการมีลูกมีหลานช่วงปีนี้เป็นปีทองปีมังกรทอง
มังกรเนี่ยมังกรเนี่ยมีมังกรแต่ลูกสาวนี่ดิ แล้วลูกสาวต้องมังกรเข้าเปล่าวะ มังกรได้ไหมลูกสาวมังกรได้เหรออ๋อ กลัวจะดุสิ
เหมือนคุณย่าเลย
เดี๋ยวออกมาเป็น ขาบูแล้วทำไงวะเนี่ยตายแล้วดุเหมือนแม่เราทำไง
ตอนนี้คือแบบว่าก็เป็นความปลาบปลื้มใจของครอบครัว
โตขณะนี้ก็เป็นคิดว่าแย่งกัน
แยกกัน
เลี้ยงแน่นอนระหว่างคุณยายกับคุณย่าเนาะ โอ้
ปกติแล้วพี่เปาอยู่บ้านไหนเป็นหลักอยู่บ้านตัวเองแล้วก็มา
กรุงเทพ50-50เลยดีกว่า คือถ้าช่วงอาทิตย์ไหนที่เขามีงานเขาก็จะอยู่กรุงเทพ แต่ถ้าเกิดไม่มีงานเขาจะหยุดแล้วก็กลับบ้านเขาสุพรรณ ไปพอละ
โอเค
จ้า โอเคอย่าลืมน้องหมาน้องแมวนะจ๊ะ